ถูกสุดๆ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนเพียง สามพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา แต่งให้พร้อมนะคะ ชุดแต่งรอบคันเป็นคันไหนห้ามพลาดคลิปนี้ค่ะ อีกหนึ่งรุ่นยอดนิยมไม่มีปัญหาจุกจิกใช้งานได้สะดวกสบายกับคันนี้เลยค่ะ Toyota Vios หนึ่งจุด ห้า เจ ปี สองพันสิบสอง ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะคุณลูกค้า ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าได้ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กแต่งซิ่งให้พร้อมนะคะ สภาพเดิมสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานสำหรับคันนี้นะคะ คุณลูกค้าบอกเลยว่าด้านหลังนะคะ ติดตั้งสปอยเลอร์สวยๆมาให้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับคันนี้มาตรวัดจะอยู่ตรงคอนโซลกลาง และมีจอวิทยุใช้งานได้ปกติเลย เครื่องเสียงปกติ แอร์ปรับแบบแมนนวล และเป็นระบบเกียร์ออโต้ การันตีโครงสร้างตัวรถทุกคันนะคะสำหรับคันนี้มี parking อยู่ครบทุกจุดเลยสำหรับใครที่อยากได้น้อง Vios คันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆมาก คันนี้นะคะบอกแล้วเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ พนักงานบริษัทเงินเดือน หนึ่งหมื่น บาทซื้อคอนโดได้เลย ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวน์นะคะ ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ผ่อนเพียง สามพันเก้าร้อย บาทตลอดสัญญา หากใครสนใจคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาได้เลย หรือสามารถโทรติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สี่ สี่ เจ็ด แปด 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 และ ศูนย์ เก้า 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 หก เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สามารถเพิ่มเพื่อนแอดไลน์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ